นี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะคะ ก็มาหาเสื้อผ้ามือสองจุกจิกไม่กี่ตัวนะคะกะว่ามาหาแบบถูกๆเนาะแล้วก็อันดับแรกเราก็มาแบบกินข้าวกันเลย กับข้าวที่นี่อร่อยมากนะทุกคนสำหรับเราคืออร่อยมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ในสำหรับกรุงเทพอะ อร่อยมากแล้วก็คือกินแบบ เสียดายก็คือช่วงนั้นก็คือแบบสั่งแค่2อย่างเนาะเป็น อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แต่ว่าอร่อยมากจริงๆราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะ ก็ เรามาตอนเช้ามากๆนะคะแบบ ประมาณ9โมง10โมงนะคะ ก็คือคนยังไม่ค่อยมีร้านก็ เพิ่งเริ่มเปิดนะคะ ร้านเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เปิดทุกร้านเนาะ จริงทุกคนอร่อยมากจริงๆนะคะ ใครก็มีโอกาสแวะมาก็มากินข้าวกันนะทุกคน บรรยากาศตลาดก็แบบนี้เลย ของเขาก็เยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบดูแบบทั่วร้านเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปที่อื่นต่อนะคะ เผื่อเวลาไปที่อื่นต่อเนาะ ก็รองเท้าหมวกเอยของชงของใช้จุกจิกจิปาถะนะคะ มีหมดเลยนะ แบบมีแบบถูกๆ แล้วก็แบบมีดีๆหน่อยก็จะแบบอัพราคาหน่อย นี้เราออกมาแล้วนะคะ เพราะเราไม่ไหวเนาะ มันร้อนมาก คือเราเป็นคนขี้ร้อน แล้วแบบข้างในมันก็ร้อนมากนะคะ เพราะว่ามันแออัดเนาะ ดีนะเอาพัดลมจิ๋วมาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปรอรถกัน
ตอนนี้เราก็ออกจากตลาดนัดปัฐวิกรณ์แล้วนะคะ ก็คือมันแบบ เนี่ย เมคอัพคือแบบไหลแล้วอะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะไปไหนต่อ เพราะว่าวันนี้อาจจะ ไม่ได้ไปทั้งหมดที่ plan ไว้ แต่ว่าก็จะมาดูกันว่าได้แค่ไหน
อยากจะบอกว่าเราไม่เคยมากรุงเทพไกลขนาดนี้ ไม่เคยมาถึงตลาดนัดปัฐวิกรณ์แล้วเราก็นั่งรถเอาเนาะ แบบปกติเรานั่งรถไฟฟ้าไง แล้วแบบแถวนั้นไม่มีรถไฟฟ้าเนาะ ก็คือแบบไม่มี BTS ไม่มี MRT แล้วแบบเรา นั่งรถโดยสารมาอะไรเงี้ยแบบนานมาก แบบมันนานมากทั้งๆที่มันไม่ได้ไกลเลย แต่ว่ามันต้องนั่งแบบ เป็นชั่วโมงอะ ชั่วโมงกว่า เราคือแบบโอ้โหนั่งแบบฉ่ำแบบเหนื่อยนั่งจนง่วงอะ
เราอยากจะร้องไห้ เราทำแว่นกรองแสงเราตก แล้วเรานั่งวินมอไซค์มาแล้วเราจะเอากระเป๋าเพื่อที่จะแบบเตรียมเอาเงินค่าวินให้เขาเพราะมันใกล้จะถึงแล้วแล้วคนทุกคนเข้าใจไหมว่ามันในกรุงเทพอะรถมันเยอะ พอเขาไปมันไม่สามารถที่จะจอดได้เลยอะ รถก็ตามหลังอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยกลับมาเอาทีหลัง ให้เขาจอดตรงที่จอดได้แล้วเราก็เดินกลับมาเอา มันแตกไปแล้วอะ มันแพงมากนะทุกคนสำหรับเราอะมันราคา5,000 กว่าเลยนะ5,000 6,000เลยนะ มันแตกแบบไม่เหลือชิ้นดีเลย วันนี้คงไม่ใช่วันของเรานะทุกคน <laughs> มันไม่ใช่100 200ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป บิ๊กคาเมล่านะคะตั้งใจจะไปดูกล้องที่สยาม ถึงแล้ว มาที่สวนรถไฟแล้วนะคะ ทำไมมันมืดจังเลย ปั่นจักรยานแล้วก็ไปหาที่กินข้าวนะเพราะหิวข้าวมากไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย แล้วว่า ทุกคนดูข้างหน้าดีกว่าไม่ต้องดูเราหรอก แล้วของกินเราจะร่วงไหมโอ้ยให้ตายเถอะของก็เยอะแยะ ปั่นมา20 กิโลแล้วเอาล้อเล่นยังไม่ได้ที่นั่งกินข้าวเลย ปั่นจักรยาน จะได้ที่กินเมื่อใด ทุกคนตรงนี้มันสวยอะมันแบบ เหมือนฉันกำลังจะปั่นจักรยานเข้าไปในป่าอะไรเงี้ยไหนไปดูดิ แล้วขณะนี้ฉันก็ยังไม่ได้ที่กินข้าวนะคะ เพราะว่าจักรยานเหมือนไม่แน่ใจว่าไปจอด อะไรตรงไหนที่อยากจอดได้หรือเปล่า หรือว่าต้องตามเส้นที่เขาบอกอย่างเดียว ผ่านไปค่ะ อุทยานผีเสื้อและอะไรนะจำไม่ได้ อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพ เราจะไปหาที่กินข้าวแล้วก็ยังไม่ได้ที่กินข้าว ก็ไม่รู้ว่าทำไม มุมนี้มัน ไปค่ะทุกคนสู้ๆ แต่ไม่มีที่ตั้งกล้อง เราจะทำยังไง อย่าบอกนะว่าอนาคตฉันจะต้องลงทุนอีก ลงทุนแค่กล้องตัวนี้ก็เป็นหมื่นแล้ว เหมือนคนบ้าเสียสติ เพราะว่าวันนี้เรา ทำแว่นหล่นแล้วรถเขาเหยียบแตกไป ซึ่งแว่นมันเป็นแว่นที่ซื้อมาจากท็อปเจริญ ซึ่ง มัน 5,000 กว่า ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 5,000 6,000 แต่ไม่เกิน 6,000 ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 อ่ะ แต่เศษไม่รู้เท่าไหร่ สำหรับบางคนอาจจะไม่แพงนะ แต่สำหรับเราก็คือ 5,000 นี่ กินข้าวได้2 เดือน นะ ผ่อนคลายนะคะ ซีเรียสทำไม ที่นี่มีตัว น้องตุ๊ดตู่หรือเปล่า ฉันไม่อยากเจอนะ ฉันกลัว ทางเมื่อกี้เขาไม่ให้ปั่นจักรยานเข้าสวนนะคะ เราไม่กล้าจอดเรากลัวจักรยานหาย เพราะว่ามันไม่มีที่ล็อกล้อให้ เอ้ยชอบวิวตรงนี้มากเลยอะ ชอบทุกตรงแหละ เฮ้ย แบตจะหมดแล้ว ไม่ได้ชาร์จมา เพราะว่าเพิ่งซื้อนะคะ ไปไหนต่อวะ ไปละ ไปหากินข้าว ยังหาที่กินไม่ได้เลยเนี่ย ได้ที่กินข้าวแหละ หิว ความจริงมันก็เอาไปจอด อะไรอย่างงี้ได้แหละ แต่ว่า ไม่รู้เรื่อง อะไรกับเขาหรอกคะ ใจเกาะ ส่วนรถไฟตอนบ่ายคนเยอะมากทุกคนเยอะมาก คือวันนี้คนเยอะมาก รอบก่อนเรามา <coughs> จตุจักรคนยังไม่เยอะขนาดนี้เลย แต่ว่า พี่วินเขาบอกว่าตอนบ่ายๆคนมันเยอะ แต่ว่ารอบที่แล้วที่เรามามันเป็นตอนเช้า คนเยอะจริง ไปกลับกันเถอะ จะไปอีกที่หนึ่งมากเลยนะ แต่ว่าเราไปไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยว ตอนกลับเนี่ยมันจะ ดึก แล้วก็อาจจะไม่มีรถกลับอาจจะไม่ทันรถนะคะ แล้วก็อันตรายด้วย เรามาคนเดียว เดี๋ยวกลับดีกว่า เพราะว่าต้องไปแวะซื้อของด้วยนะคะ
และนั่นนะคะก็จบคลิปแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราไปซื้อของก็คือวุ่นวายมากถือของหนักมากมากมากนะคะ เพราะเขาซื้อของเยอะแล้วก็มีคนฝากซื้อของนะคะ แล้วก็กลับมาถึงมอมาถึงห้องนะคะ ฝนตกช่ำค่ะ ก็คือวุ่นวายไปหมดนะคะ คลิปนี้ความจริงอะเราตั้งใจให้เป็นแบบว่าคลิปที่แบบ relax lifestyle แบบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แบบ มันไม่มีอะไรไปตาม plan เราเลยเว้ย ที่ที่เราอยากจะไปก็คือไปไม่ครบเลยนะคะ แล้วก็ที่อยากจะถ่ายมาให้ดูก็ถ่ายไม่ครบอีกนะคะ เพราะเหตุการณ์มันแบบ มันไม่ได้เป็นตามที่เรา plan ไว้ทุกอย่างอะทุกคน ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหน หรือว่า อะไรก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราไม่ซีเรียสนะคะ เราจะดีใจมากๆ ถ้าเกิดทุกคนเมนต์ให้เรานะ ขอบคุณนะคะ จะไม่เรียกคำว่าทุกคนแล้วนะ เราจะใช้คำว่าเพื่อนๆดีกว่า เพราะเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพื่อนเรานะคะ เพราะเราอะ ทำคลิปแบบนี้เราแสดงความเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่คนรอบข้างที่ไม่ได้รู้จักไม่สนิทก็อาจจะไม่ได้รู้ว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ เพราะเราไม่ได้สนิทกับเขานะคะ แบบตัวตนอะไรบางอย่างเราอาจจะไม่ได้แสดงออกเนาะ เพราะเราไม่ได้สนิทกันนะคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็เพื่อนๆ อย่าลืมใช้ชีวิตให้พอดีนะคะ ใช้ชีวิตแบบ balance นะคะ ทำงานได้เที่ยวได้เรียนได้นะคะ แต่ว่าอย่าให้มันหนักเกินจนเราเครียดจนเราแบบ เราเคยเครียดจนนอนไม่หลับนะทุกคนแบบเครียดจนแบบนอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบนอนไม่หลับนะคะ แบบมันเป็นภาวะหนึ่งเลยนะ แบบมันไม่ใช่เล่นๆ มันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยนอนไม่หลับวันสองวันนะ คือแบบมันเป็นแบบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ดูแลตัวเองก็ได้นะบ๊ายบาย